โอ้ no นี่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย อย่าบอกนะว่าที่นี่คือ Backroom ที่เขาล่ำลือกัน แล้วฉันจะออกไปยังไงเนี่ย อ๋อทุกคน เราจับคู่กันไปเถอะนายนี่นายไปไหน นี่นายรู้ทางใช่ไหม ฉันตามนายไปด้วย เฮ้ยเจอคนด้วยเจอคนด้วยเฮ้ยไปเลยไปไปไป โหพวกนายรู้ทางกันใช่ไหมเนี่ย หวังว่าพวกนายจะรู้นะ เฮ้ย เอาเฮ้ย หายไปไหน เอาเฮ้ย นี่พวกนายรู้กันใช่ไหมทางน่ะเอ้ย พวกนาย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ที่นี่ หาทางออกเจอไหมเนี่ย ได้ข่าวว่าถ้าเกิดเข้ามาใน Backroom แล้วจะไม่มีวันได้กลับออกไป เฮ้ยคนเต็มเลยตรงนี้ เอ้านี่มัน อะไรเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะ ฉันผ่านแล้วฉันไปชั้น2แล้ว จะเอาจบเกมแล้วเนี่ยเอากูจบคลิปเลยไหมเนี่ยเอาอะไรวะ กูงงอะนี่กูผ่านแล้วเนี่ย อะไรวะเดี๋ยวกูงงอยู่ ผ่านแล้วเหรอ เอา เฮ้ยเดี๋ยว ที่นี่มันที่ไหนกัน อย่าบอกว่าที่นี่มันคือชั้น2แย่สิ ฉันไม่เจอเพื่อนเลย แย่ละ เพื่อน อยู่แถวนี้ไหม ไม่นะ แย่แล้วสิฉันอยู่คนเดียว ไม่นะอย่างนี้ก็แย่ละ ฉันโคตรเกลียดแล้วเขาวงกตอยู่คนเดียวเนี่ย ฉันอยากเจอเพื่อนมากกว่า ไม่นะไม่นะไม่นะ โอ้ฉันเกลียดมากเลยโอ้ no มาเจออะไรอย่างงี้ด้วย มาเจออะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย โอ้มาเสียงอะไรวะ เสียงอะไรก็น่ากลัวเลย พื้นอะไรวะเนี่ยเป็นสนิมไปหมดเลย จะออกไปยังไงเนี่ย จะเจอพวก entity ไหม โอ้ไม่นะ โอ้ no ทางตันอีกแล้ว โอ้ทางตันโอ้จะเจอทางออกไหมเนี่ย ฉันหลงแล้วตอนนี้ เจอทางออกไหมเฮ้ยเจอแล้วทางออก ที่สุด นี่ไง โอ้ผ่านแล้วในที่สุด โอ้ my god ที่นี่ฉันโคตรเกลียดเลยอย่างนี้เนี่ย ทางมืดๆอย่างนี้ ฉันขอเลิกฉันขอปิดเกมนี้ได้ไหม ฮะฉันขอปิดเกมนี้ได้หรือเปล่า ฉันอยากปิดเกมนี้มากเลย แม่ง จะมาเล่นเกมอะไรเนี่ย ให้ตายเถอะเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเขาวงกต โอ้ no ให้ตายสิ ฉันอย่างเกลียดเลย Oh no ไม่นะไม่มีเพื่อนด้วย เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย เสียงเหี้ยอะไร เสียงเหี้ยอะไรวะ นี่อะไร อะไรวะ Oh no ไม่นะ ฉันมาที่ไหนกันวะเนี่ย อยากจะกลับบ้าน ตัวอะไรวะ อย่าขอละอย่าให้มันทางตันขอไปทางออก โอ้ฉุกชอบ อุ้ย อยู่ไหนวะ วิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้ โอ้ กูใจเต้น อุ้ย ทางตันอีกแล้ว โอ้ ยังชอบเลย โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย โคตรน่ากลัวมีเพื่อนด้วยไม่เจอเพื่อนเลย ไม่เจอเพื่อนเลย Oh no ทางแยกอีกแล้ว กูขอปิดคลิปได้ไหม โอ้ไม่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  โอ้ไม่ โอ้ไม่ฉันเกลียดเกมนี้ ฉันโคตรเกลียดเกมนี้เลย โอ้ไม่นะ โอ้สุดยอด โอ้ เกมหาแล้ววะเนี่ย โอ้ทางแยกอีกแล้ว เฮ้ยแสงอะไร ไปตามแสง ไม่รู้ไปตามแสง คืออะไรกัน Oh no Oh no โอ้ ฉันอยากจะออกจากที่นี่เหลือเกิน โอ้ย ไม่ตาย เมื่อไหร่เจอทางออก หาออกไม่เจอ เออ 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 ออกอยู่ไหนกัน ฉันเกลียดมันนะครับผมกดขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะเออนะปิดคลิปแค่นี้แหละกูกลัวละ ไม่มีเพื่อนด้วย นะปิดคลิปแค่นี้แหละ นะ ปิดจบแค่นี้ เออ ไอ้เหี้ยแม่งเล่นกับความรู้สึกกูเหรอฮะ เกม แม่ง ฮะ เล่นกับความรู้สึกกูใช่ไหม โอ้โห ทาง แม่งเอ้ย กูเกลียดทางชิบหาย โอ้ โอ้ อย่าเจออะไรเลย นี่กู โอ้ เกม อ้าชิบหาย เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไร เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ เหี้ยอะไรวะ จะปิดเกมนะกูยิ่งกลัวผีด้วยกูไม่นึกว่ากูจะจบแค่ด่านแรกด่านศูนย์นี่กูมาเจออะไรวะเนี่ยนี่ด่านสองเหรอฮะ โอ้โหอย่างชอบเลยเกม อ้าว กูตายใช่ไหมโอเคขอบคุณมากหลุดเกมพอดีโอเคทุกคนครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยกูไปละ